เอ้ยเธอปรับไปนี่ดีดูโออ่ะขวาบนน่ะ
แป๊บแป๊บ
ขวาบน ขวาบน
แค่นี้เหรอ
เออ คือมันจะได้แบบมีแค่เราสองคนไง คนอื่นจะได้แบบไม่มาเป็นกขอคองออะ
เหรอ
เอ้ยแล้วเวลายิงอ่ะกดยิงค้างนะมันล็อกตัวให้เว้ย
ไม่ต้องแบบเลื่อนจอ
ก็เลื่อนจอนิดนึงก็ดีโอ้กูต่อยแม่งเลยเอ้ยลงลงไอ้นี่ไหมโพชินก
ไม่รู้ ไม่รู้ ตรงไหน
โพชินก
อะไรคือโพชิโน
รู้จักเป็น เธอก็ดูในแผนที่ดีโอ้โห ตบความเลย
เธอเธอเธอเราจะเลยหมุด
อะไร
หมัดที่เธอปลูก
เอ้ยเป็นอะไรก่อน
ไอ้ชิบหายแล้วทำไมไปไกลๆจังทำไมไปแยกซ้ายขวา
แล้วเธอไปไหนวะไม่เข้าเมืองอ่ะเธอมีมีคนเนี่ยรู้ปะเนี่ย
ยังไม่ชอบเลยอ่ะขอร้องอ่ะ
ตายหนึ่งไว้ตายหนึ่ง
ไหนไหน
ตายสองไว้ตายสอง
ไหนจะมี
อันนี้เป็นศพไม่ไม่มี something อะไรเลย
ไม่มีเลยเลย
มีเราคนเดียวก็พอละมั้งเฮ้ยเธอคนโอ้โห ตายแล้วเธอจะไปไหนอะ
ไหนไม่รู้มัน
ไปบ้านเราไหมล่ะ
โอ๊ยเย็ดแมว
คนคนโอ้โห
กูตอบไลน์ไม่ได้เลยเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เธอยิงดิเธอยิงดิ เธอยิงดินั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยมันนึงดิ
เธอซูมเธอซูม เออสวยสวยสวยแล้วเธอจะวิ่งไปไหนอะ
อันนี้คืออะไรอีกอ่ะอันนี้คืออะไรอีกอ่ะ
เห็ด ก็เห็ดนั่นแหละบานๆเหมือนของเธออะ
เธอ หมกมุ่นอะ
หัวใจ
อะไร
หัวใจบานๆไงเฮ้ยเธอนั่นไงแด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 งได้เห็นบนแผนที่บ้านแดงแดงอ่ะ
อ่ะ
เออนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเธอร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบตรงเลยตรงเลยนั่นไงมันเดินมาแล้วมันมันเดินมาหาเราแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เห็นปะน่ะ
ไม่เห็นอะ
มาแล้วเนี่ย เอาเธอ
แป๊บแป๊บ
โอ้โหดีนะเราโหดไม่งั้นเธอไม่รอดหรอก ไอ้เธอมันตายแล้วเธอเก็บยาไปด้วยนะมียากี่กล่องแล้วเนี่ย
หก
สวยเอ้ยเท่ากันเลยอ่ะใจตรงกันเกิน
เลิกค่ะ
ยังไม่ได้ครบเลยจะเลิกแล้วหรอจะรีบไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เธอเลิกเถอะเลิกล้าน
ทำไมเลย เฮ้ยเวลาตอนไหนมามั่ว
โอ้โหอย่าให้พูดอย่าให้พูด
เธอไปเอาอันนั้น
จะไปเอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วมาพูดไปเอาอันนั้นอะ อะไรไม่รู้ที่มันเป็นสีแดงๆอืม
AirDrop แดงตรงไหนวะเหลืองไม่ใช่เหรอ
แดงในพับจี
ขอบคุณนะเอ้ยระวังเจอคนระวังเจอคนนะคนมันจะเยอะมากๆเลยเออเนี่ยดูทั้ง
นี่
map เนี่ยเหลือเก้าคนเนี่ยเยอะชิบหายเลย
เธอจะตอบไลน์เพื่ออะไรไม่ได้ตอบเลยอะ
เนี่ยที่เพื่อนนี่ตอบจังเลยนะเรานี่ไม่ค่อยอยากจะตอบใช่สิ
ไม่ใช่เอสเธอเปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดอะไรล่ะเธอเดินเข้าไปใกล้ๆดิ
เอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
โอ้ยนอกระโดดอะเนาะเป็นไหมนะเฮ้ย คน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 เธอระวังรถชน โอ้โหยัดแม่ไม่ดูเลย
ไหนอะ
เธอได้ยินเสียงรถไหมล่ะนั่นมันเป็นไปแล้ว
ไม่มี ไม่ได้ยินเพลงเนี่ยมันไม่เจอคนเลย
เฮ้ยสโคปสิ ก็เมื่อกี้ไงมันมันเพิ่งขับรถไปอ่ะโอ้โห
<laughs> ไม่ได้มอง
แว่นก็ใส่
อะไรเราไม่ได้ใส่
เราใส่อะไรอ่ะใส่ใจป่ะเราอ่ะ
ถามตัวเอง
ก็ใส่เยอะกว่าเธอแล้วกัน
อย่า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 
<laughs>
อย่ามั่ว
เธอดูด้วยมันเหลือกี่คนถ้ารวมเราอ่ะ เหลือสะเอ้ย
ก็เหลือสามคนไงเจอแล้วเจอแล้ว
เสียงรถเสียงรถไหนไหนไหนอ่ะ
ตรงแถวแอร์ดรอป
เออว่ะ เธออย่าเอาพกดิเอาสกาดิเอาสกา
ไอ้เหี้ยกูถือเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยไม่รู้อ่ะ
แตกหนึ่งแล้วเว้ยเธอแตกหนึ่งมันมันหลบอยู่มันหลบอยู่เว้ยมันหลบอยู่เอาเธอ
เชี่ย ล้มล้มล้ม
เธอเดิน เธอเอาโหออกไปทำไมล่ะ เธอคันมานี่เอ้าโถเอ้ยขอโทษเราช่วยไม่ทัน
เธอมาชุบ แล้วเธอไม่มาชุบ
ก็เธอไม่คันมา
ข้ามไปมันก็เห็นมันก็ยิงดี
โอ้โหมันเห็นตั้งแต่เธอยืนออกมายิงอย่างนั้นแล้วมันอยู่หลัง airdrop อะเนาะ
ออกมาแล้วนะ
ไว้เผื่อมันเล่น snipe อ่ะเธอเป็นกำลังใจให้เราหน่อยดี
เธอ
ฮะ คิดถึงเหรอ
อ้าว
เฮ้ยเธอมันยิงกันเองแล้วใช่ปะดูจากทรงนะ
เออ ไม่รู้ไอ้นั่นยืนอยู่ตรงแถวๆรถอะเห็นปะ
อีกคนนึงไปไหนวะ ก็ดูเอาใครแบกอ่ะเธอเราเก่งไหม
อืม
เราเก่งไหม
เก่งเก่งเก่ง
เราชอบไหม
ชอบ
ชอบเพราะ
แบบว่าปลื้มเลยอะแอบชอบเลยอะ
โอ้ยเธอ
ชอบเลยคน
ปลอมอ่ะ ไม่เชื่อหรอก
<laughs>
ปลอมอ่ะ
เอ้า
ทำไม
ไม่ต้องมากอดมีผ้าห่ม
ใช่สิ
มาดิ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 ก็มาดินั่งนั่งแก๊ปมาดิ
แน่ แค่กอดเหรอ
ชอบชอบไม่ใช่หรอชอบไม่ใช่หรอนั่งแก๊ปอะ
เปล่าชอบนั่งกับเธอมากกว่า
ก็ดีก็ดีจะได้เราจากนมใช่ไหม
เอ้ย ไม่ใช่คนอย่างนั้นปะ
เอ้ย เอ้ยทำเสียงตาม
<laughs> ก็ใจตรงกันไหมล่ะ
แอบชอบเหรอ
เธอหรือเปล่าไอ้โรคจิต
เธอหรือเปล่า
มาหลอกจับอะไรไม่รู้
เธออะไรอะฉันหลอกถ้าเราต้องมองเพชรจะเจ็บเปล่า
ไม่ก็รู้อยู่เนาะว่าเกม Free Fire อ่ะเป็นยังไง
ไม่รู้ค่ะ
เธอมีคนมาไอ้ห่าเธอมีคนขึ้นมาเร็ว
โอ้ยเราไม่มีปื
มันไปไหนแล้ววะ
น
มันไปไหนแล้ววะ โอเคเธอมันตายละ
ข้างบนไง
เธอคนแม่งโคตรเยอะเลย
หลงไปทางอุดร สองคนนะ
อุ้ยมองหน้ากันเฉยเลยอ่ะเขินนั่นเนี่ย
เธอมีคนอยู่ตรงนู้น
โอ้ยห่าตกใจหมด
เดี๋ยว มันไม่มีมาร์คของพับจีเหรอมีปะ ฆ่าแล้ว
สวย
ลงไปข้างล่างกันไหม
เราลงมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเธอมีคนอีกแล้ว
อ่ะเธอยิงไปแล้วกัน ไปฟาร์ม
ตายแล้วตายแล้ว มันมันล้มอ่ะ
โอ้ย
โหไม่มีลูกซองเลยอะ
ไม่ชอบแบบลูกซองอะ
นี่ เราอะชอบ
ไม่ชอบคนเล่นลูกซองด้วย
ทำไมอะเธอไม่ชอบเราหรอเมื่อก่อนยังรักกันดีอยู่เลย
ไม่ชอบนะถ้าเธอแตะลูกซองอะเราจบกันเลย
ทำไมอะขอเหตุผลหน่อยดิ
ไม่ชอบ
ที่เธอแตะของเราอะ เรายังไม่ว่าอะไรเลย
ทันโทษนะใครแตะของใครให้พูดใหม่ อืม
อื้อหือ
ไปเร็วขึ้นบนบ้านสีเขียวกัน
จะพาเราไปทำอะไรก่อน
โจสัก
อะไรล่ะคือเรากลับมาที่เดิมหรือเปล่า
ที่ไหนที่ไหน
นี่ศพยังยังจำได้อยู่เลยเนี่ยเฮ้ยเธอเราเพิ่งเดินลงไปเว้ยเข้าใจไหม
ไปทางนู้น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 ไปที่มันมีแสงอะ
เออไปนึงใครยิงวะ
โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่รู้
โอ้ทางก็ลำบากเหลือเกินเนาะ <coughs> ข้างหน้าเธอมีนะ
มีเห็นเห็นอยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหนละ
เธอดูแผนที่เป็นใช่ไหม
อืม เชี่ยหาไม่เจอไม่หายไปแล้วอะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น ยังไงโอ้โห
ไหนวะ
ตายแล้วตายแล้ว
จะจุกกันอยู่เลยไม่เห็นเลยเอ้ยเห็นแล้ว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 
ไงคนนั่นไงคน บ้านบ้านมาข้างล่างมาข้างล่าง
บ้านเห็นแล้ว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 แม่งเดินเข้าไปในนั้น
อืมอืมไปรอแม่งเลยดีไหม เหลือสิบคนนะ
ไปตะล่อมเธอ
เฮ้ย
เนี่ยมันเดินเข้ามาในบ้านที่มันเป็นโค้งๆเนี่ยแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้โหลัดต่อหน้า ทำไปได้
นัดอะไรยิงอยู่
เราก็ยิงอัดอยู่เหมือนกันนะ
เธอนั่นแหละเออเจ็บทำเองเจ็บเอง
เอ้ย ขอบคุณที่มาลองลองรับให้ เลื่อนมันเลยอื้อ วงบีบ
อะไร
วงบีบ
แล้ววิ่งทันแล้ววิ่งทันแต่ที่ไหนละไอชิบหาย
เลี้ยวขวาเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ฮี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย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 
เชี่ย เธอชิบหายแล้ว เธอ
อะไร
ช่วยกูด้วย
ทำไม
เฮ้ยเธอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเธอคานมาเธอคานออกมา
ไม่ไม่ไม่เธอค่อยๆลงเว้ยเราตกตกเข่าตาย
ไปไปไปกำลังกำลัง่
ค อยๆลงก็ได้นะ
อู้ ไอ้เหี้ยค่อยๆลง
ค่อยๆลงก็ดี
ไหนเอ่ยค่อยๆลงคืออะไรเอ่ย
เออ
ห่างแค่เพียงเอื้อมเราร้านของเธอเองไม่ยอมแบ่ง
โอ้เกาะเกาะดีเกินเกาะดีเกิน
เออไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยขวาขวาขวาบนเอ้ยไม่ใช่ขวา
แป๊บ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 
คน ขวาขวา
แป๊บแป๊บ ทิ้งอีดาบนี่ก่อนอีสารำคาญน่ะไม่ชอบอ่ะ
เออนั่นแหละมันอยู่แต่ตรงนั้นอ่ะเธออ้อมๆไปไปลอยหลังมันก็ได้ นั่นไงโอ้โห
เฮ้ยอะไร
สองเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันน่ะ
เชี่ยชิบหายแล้ว
เธอถ้าอยู่ใกล้ๆยิยิงไปเลยก็ได้
ทำไมไม่มันไม่ตายวะ
มันเป็นปืนยิงไกลๆเว้ย เธอยิงอีกคนนึงอีกคนนึง พอปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เปลี่ยนปืนก่อน
ปั๊มยาก่อนโอ้โหเว้ยโคตรใจถึงเลย เฮ้ยโอ้โหเก่งเกิน เก่งเกิน
ไม่ไหวเลยวะ
โอ้ยนี่มันนักแข่งเก่าวะเนี่ยโอ้โหดูเกาะด้วยดูเกาะ